สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Charm Nathika นะคะ ก็ จะมาต่อขนตานะคะทุกคนเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้เกียจดัดขนตาแล้วก็ขี้เกียจดัดมาสคาร่าแล้ววันนี้ที่ชามมาต่อนะคะ ก็คือเป็นของครูฟ้าคนสวยมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ ชามกำลังจะต่อขนตาครูฟ้าคนสวยนะคะ present โปรโมทร้านนะคะครูฟ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน QR นะคะ อยากสักคิ้วต่อขนตาปรึกษาได้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ใช้พึ่งว่างนะคะ ก็มีสักคิ้วนะคะ ปากแล้วก็อะไรนะคะต่อขนตาแล้วมีอะไรอีก
ต่อขนตา ลบรอยสัก ลบรอยแตกลายค่ะ
ใช่ที่ครูฟ้าเคยลบให้ชามนะคะ ก็คือดีมากเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็แบบ
อืม
ลดไปแล้วเยอะเลยเนาะโอเค ยังไง เดี๋ยวชามขอตัวไปทำสวยก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะครูฟ้าไม่เจอกันนานคิดถึงมากๆเลยนะคะ <laughs> โอเคแล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนที่ต้องทำความสะอาดเบ้าตาใช่ไหมคะ แล้วก็นะคะ ถ้าใครที่จะมาต่อนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าบริเวณเบ้าตาเนี่ยไม่ต้องแต่งหน้าใดๆ หรือว่าทาครีมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แทนแทนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องป๊อกมากเลยนะคะ อันนี้ต่อแบบไหนให้พี่ชามนะคะ
เส้นต่อเส้นค่ะ
เส้นต่อเส้นนะคะ อันนี้แบบไม่ต้องใช้แอปแล้วนะคะ ทุกคนก็คือสะพรึงอย่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อเสร็จแล้วทำให้ตาดูหวาน และก็โตมากขึ้นเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะกาวขนตาคือดีมากๆเลยค่ะ